สวัสดีค่ะ nangmai ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ในค่ำคืนนี้เรานะคะ คุณกับแม่หมอก็จะมาเช็คอัปเดต อัปเดตนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณในช่วงนี้ตอนนี้ วันนี้อะไรที่มาเจอคลิปนี้นะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ยังรักอยู่ เขารักคุณค่ะ เขาอยากบอกความรู้สึกค่ะ แต่เหมือนกับยังไม่บอก คุณคือตัวจริงของเขาอย่างแน่นอนค่ะ คุณคือคนที่เขาหลงรักอย่างหมดหัวใจจริงๆนะคะ แต่ว่ามันมีการชะลอของการที่แบบจะบอกความรู้สึกเนี่ย เห็นไหมมันมีการชะลอ มีการแบบยับยั้งชั่งใจแบบว่ายังไม่บอก ยังไม่ action ยังไม่อะไร ยังนิ่งๆอยู่ค่ะ อืม เนื่องจากต่างคนต่างมีภาระหน้าที่มีอะไรที่จะต้องโฟกัสที่ไม่สามารถ action ในเรื่องของความรักได้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังส่องคุณนะ อืม มี The Hermit มาเนี่ย เขาก็ยังส่องคุณอะส่องคุณตลอด เห็น เห็นโซเชียลคุณตลอด แล้วก็แบบแอบคิดถึงคุณ แอบรัก แอบคิดถึงคุณอยู่ในใจ เก็บคุณไว้อยู่ในใจ เงียบๆ สถานการณ์อาจจะห่างกัน โอ้โห เป็นหนักในยามค่ำคืนนะคะ The Moon ออกมา นะ เป็นหนักในยามค่ำคืน เครียดคิดมาก อยู่ห่างไกล ไม่สามารถ action ได้ เพราะว่าอาจจะเป็นแบบผิดหวังอกหักรักคุด หรือมีการเข้าใจผิดกัน หรือแบบไม่ action ไม่เปิดเผยความรู้สึกนั่นเอง แต่ความรู้สึกนะ เราแม่หมอกับคุณจะมาเช็ค มาอัปเดตความรู้สึกของเขา ความรู้สึกของเขาแม่หมอมองว่าเขาอ่าชอบคุณมานานแล้ว รักคุณมานานแล้ว หรือว่ายังรักคุณอยู่นะคะ ยังรักอยู่ ยังเป็นความรักนะ ยังเป็นความรู้สึกที่ดีๆ ให้แก่คุณนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขา จริงๆแล้วเขาก็อยากจะรู้ความรู้สึกของคุณ เช่นเดียวกัน และก็อยากติดต่อสื่อสาร อยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อยากที่จะมามีความแบบละมุน มีความรักกันแบบละมุน มีความอบอุ่น ซึ้งใจกันอยู่นะคะ คุณยังมีอิทธิพลต่อใจเขามากอยู่นะคะ แต่เขาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร หมายถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมี commitment หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะ ไม่สามารถ take action ได้ มีความแตกต่าง มีความที่แบบ action ในเรื่องของความรักไม่ได้ นะคะ มีขีดจำกัดของนิยามคำว่ารัก สำหรับคู่ของคุณ คู่ของคุณคือคุณกับเขานะคะ เป็นคู่กัน The Lover The Lover ออกมา คุณกับเขาเป็นคู่กันอย่างแน่นอนค่ะ เป็นคู่ที่มี ความรักความผูกพันกันมากๆ นี่เห็นไหมเห็นไหมมีความผูกพันเนี่ยเนี่ยแต่ว่ามีความแตกต่าง นะ เห็นไหมเห็นไหมอ่าเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมีมีแมวราชินีถือไม้ มีแมวแต่มีดอกไม้ก็คือรักนะเก้าเหรียญเอ้ยเก้าถ้วยเก้าถ้วย แล้วก็ สี่ไม้อู้ว้าว ไม่ต้องเปิดอีกแล้ว คุณกับเขาเป็นคู่กันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคู่แบบไหนก็แล้วแต่เป็นคู่กันอย่างแน่นอนรักกันอย่างแน่นอนนะคะ และเขารักคุณอย่างจริงแท้แน่นอนยังรักอยู่ยังรักอยู่โอ้ นี่นะเรามาอัปเดตความรู้สึกของเขาอีกนะคะ ด้วยไพ่ฟังใจ เรา คุณกับแม่หมอ มาอัปเดตความรู้สึกของเขาอีกด้วยไพ่ ฟังใจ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  นะ กรีดแล้วก็สับให้มันแตกๆ อัปเดตความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีความรู้สึกต่อคุณ เขามีความคิดและรู้สึกอย่างไร บ้างนะคะ ในช่วงนี้ตอนนี้และเวลานี้ เขารู้สึกว่าคุณเหินห่างกับเขานะ แต่เขาก็ยังรักคุณ หมายถึงว่าจะเหินห่างกันด้วยด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เอา <laughs> ลิ้นรัว ลิ้นรัวแล้ว จะเหินห่างกันด้วยเรื่องอันใดก็แล้วแต่ เขายังรักคุณอยู่ เขามีความเข้าใจ เขาเข้าใจคุณทุกอย่างแหละ แต่เขาก็กลัวที่จะ action เขาอยู่อย่างเงียบๆเหงาๆ แล้วก็ฟังเพลงหรือโพสต์ story อะไรเกี่ยวกับเสียงเพลงเกี่ยวกับคุณนะ อืมเหมือนกับแบบรอเวลา รอเวลา action รอเวลาที่เหมาะสมที่จะได้ action คุณคือความสุขของเขาในตอนนี้ คุณเท่านั้นคนเดียวเท่านั้นเลย ที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้เดินหน้า หรือไปต่อหรือจะจบหรืออะไรก็แล้วแต่คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถ control เขาได้นะคะ ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อคุณต้อง action ให้มากกว่านี้ แต่ถ้าคุณอยากจะจบ คุณก็เงียบต่อไป และเขาจะไม่ action อะไร เขาก็จะเงียบ นั่นเอง หมอจะเสียใจทำไม มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะคะ ในค่ำคืนนี้ เขาฝากมาบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้จ๋อ เนาะ I know I messed up everything. ฉันรู้ว่าฉันน่ะทำมันพังเอง I want you. แต่ฉันก็ต้องการคุณนะ So many things remind me of you. หลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ฉันคิดถึงคุณและก็ต้องการคุณมาก ๆ เลย I look for you everywhere. คุณรู้ไหมว่าฉันนะมองหาคุณในทุกๆทที่เลยนะ หรือไม่งั้นก็แบบส่องส่องมาก ๆ เลยทางโซเชียล I want to be more than friends. ฉันเนี่ยอยากที่จะเป็นมากกว่าเพื่อนไม่ได้อยากเป็นเพื่อนนะ อยากเป็นมากกว่านั้น I am grateful for the list the list uh, the spiritual lesson. เธอรู้ไหมว่าเราอะความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นบทเรียนนะทางจิตวิญญาณ ฉันเชื่อ I am so attracted to you. ฉันน่ะหลงเสน่ห์คุณมาก ๆ เลยนะ I want to tell you how I feel. ฉันบอกอยากบอกความรู้สึกนี้จังเลย ฉันอยากบอกว่าฉันน่ะแบบหลงเสน่ห์เธออะแล้วอยากบอกให้เธอได้รู้อะได้คุณได้รู้ I want to feel that way again. แล้วฉันอะอยากที่จะแบบมีโมเมนต์แบบนั้นอีกอะเออแบบแบบมีความสุขกันอะไรอย่างเงี้ย I lost myself for a little while. ฉันอยากจะทำอะไรจัดแจงจัดการอะไรให้มันเสร็จเร็วๆอะเพื่อจะได้มา action กับเธอนะ I know I want a distraction from your pain นะ ฉันก็รู้นะว่าเธอรู้สึกยังไง เธอก็รู้สึกเจ็บปวดไม่น้อยไปกว่าฉันหรอก I feel you even though though we are apart. อืม ฉันคิดถึงเธอ ฉันคิดถึงคุณตลอดแหละ ถึงแม้ห่างไกลกัน ฉันก็คิดถึงคุณ ฉันยังรักและคิดถึงคุณอยู่นะคะ ก็จบไปนะคะ ใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้ลาไปก่อนค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี